มีงบเดือนละ 5,000 บาท อยากเริ่มลงทุน มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ aomMONEY Class คลาสเรียนที่จะสอนทุกเรื่องการเงินในชีวิตประจำวันของคุณ อยู่กับแอลสวิตาพิธีกรรายการ aomMONEY ค่ะ สำหรับใครที่มีเงินอยากเริ่มลงทุน แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงทุนในอะไรดี ถ้ามีงบแค่เดือนละ 5,000 บาทล่ะ ลงทุนอะไรได้บ้าง วันนี้แอลจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันนะคะ เริ่มต้นที่อย่างแรกของเราหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้อยู่แล้ว นั่นก็คือฝากประจำ ฝากประจำนี้เป็นการลงทุนที่มีความปลอดภัยสูง ความเสี่ยงต่ำหรือเรียกว่าแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย เริ่มได้ด้วยการไปเปิดบัญชีที่ธนาคารใดก็ได้เลยค่ะ โดยที่เราจะมีสัญญากับธนาคารไว้ว่าเราจะฝากเงินก้อนนี้โดยที่ไม่ถอนเลยเป็นระยะเวลาตามที่กำหนด อาจจะเป็น 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน 24 เดือนหรือมากกว่านั้นก็ได้ และธนาคารก็จะจ่ายดอกเบี้ยค่ะในอัตราที่กำหนดกันไว้นะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 0.375% ไปจนถึง 0.5% เรียกว่าอันเนี้ยเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าแบบฝากออมทรัพย์ทั่วไปด้วยนะคะ รวมถึงถ้ายิ่งฝากเป็นเวลานานเท่าไหร่ ดอกเบี้ยก็จะมีอัตราที่สูงขึ้น เพราะว่าธนาคารสามารถนำเงินก้อนนี้ของเราไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่านั่นเอง ทีนี้ถ้าเราถอนเงินก่อนครบสัญญาล่ะจะเป็นยังไง ตรงนี้นะคะ ทางธนาคารเองก็มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายดอกเบี้ย หรือจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่เข้ากันกับการฝากแบบออมทรัพย์ทั่วๆไปก็ได้ด้วยนะ แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละที่ ฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบถอนก่อนครบเลยเนอะ แล้วก็การฝากประจำแบบทั่วไปเนี้ยจะฝากกี่ครั้งก็ได้ ครั้งละเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่ฝากเป็นก้อนใหญ่ๆเท่านั้นเอง แล้วก็เงินในแต่ละก้อนนะคะที่ฝากไปในแต่ละครั้งอ่ะก็จะนับแยกช่วงเวลากัน อย่างเช่นสมมุติว่าฝากครั้งแรกกับบัญชีที่เป็นการจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือน ครั้งแรก 200,000 ครั้งที่ 2 500,000 บาท เงินฝากครั้งแรกอ่ะก็จะได้รับดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายน โดยคิดจากก้อน 200,000 บาทนะ ส่วนดอกเบี้ยครั้งที่ 2 ที่จะได้รับก็จะอยู่ในช่วงเดือนกันยายน โดยคิดดอกเบี้ยจากก้อน 500,000 บาทค่ะ การลงทุนแบบที่ 2 ที่น่าสนใจคือการซื้อสลากออมสินและสลากธกส.ค่ะ อันนี้จะมีความคล้ายคลึงกันกับฝากประจำแบบแรกเมื่อกี้ตรงที่จะมีเรื่องระยะเวลากำหนดที่ชัดเจน อาจจะเป็น 3 ปี 5 ปี รวมถึงก็จะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากเหมือนกันด้วย อันนี้ก็จะอยู่ที่อัตราประมาณ 0.5% ต่อปีค่ะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนดวงดี เพราะว่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกๆเดือนเป็นของแถมไปด้วยแบบไม่เสียภาษี โอกาสถูกรางวัลตรงเนี้ยที่เราจะมาลุ้นกันก็จะคล้ายๆกับรางวัลเลขท้ายของสลากกินแบ่งรัฐบาลแหละ และถ้าโชคดีสุดๆอาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ได้นะ แต่ถึงแม้ว่าโอกาสที่จะถูกโอกาสดวงดีมันจะค่อนข้างน้อย ยังไงซะก็คิดว่าน่าจะดีกว่าการเสี่ยงโชคแบบอื่นๆนะ เพราะว่ายังไงแล้วเดี๋ยวพอครบกำหนดเราก็จะได้เงินต้นกลับคืนมาครบถ้วนด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะ ทุกคนไปซื้อสลากออมสินและอย่าลืมไปทำบุญลุ้นดวงกันนะ ผ่านความเสี่ยงต่ำมา 2 ตัวแล้ว เรามาเพิ่มความเสี่ยงกันอีกหน่อยดีกว่าที่ทำให้เรามีผลตอบแทนมากขึ้นค่ะ ตัวเลือกที่ 3 ก็คือกองทุนรวม กองทุนรวมคือการเอาเงินของผู้ลงทุนรายย่อยหลายๆ คน มารวมกันเป็นเงินก้อนใหญ่ แล้วนำไปจดทะเบียนเป็นฐานะนิติบุคคล จากนั้นก็เอาเงินตรงนี้ที่ระดมทุนได้ไปลงทุนในหลักทรัพย์ หรือว่าทรัพย์สินประเภทต่างๆ มีทั้งหุ้นในประเทศ หุ้นต่างประเทศ พันธบัตรรัฐบาล อสังหา ทองคำ น้ำมัน และหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็แต่ละกองทุนนี้ก็จะมีผู้บริหารจัดการหรือผู้ดูแลกองทุนอยู่ ที่จะคอยจัดการการลงทุนในเงินพวกนี้แทนเรานั่นเอง กองทุนต่างๆนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งแบบที่ได้ปันผลไม่ได้ปันผลตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงแบบความเสี่ยงสูง กลุ่มความเสี่ยงต่ำนะคะ เช่น กองทุนตราสารหนี้ หรือก็คือกองทุนรวมที่จะไปลงทุนในตราสารหนี้ นั่นก็คือตราสารหนี้มันจะแสดงความเป็นเจ้าหนี้ให้กับผู้ที่ถือตราสาร ตัวอย่างตราสารหนี้นะคะ เช่น พันธบัตรรัฐบาลกับหุ้นกู้ โดยที่ถ้าเป็นตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐบาลก็จะเรียกพันธบัตรรัฐบาล ขณะที่ถ้าออกโดยเอกชนเราก็จะเรียกมันว่าหุ้นกู้ค่ะ ทีนี้จากกลุ่มที่ความเสี่ยงต่ำขยับมากลุ่มที่เป็นความเสี่ยงปานกลางกัน อันนี้เราจะเรียกว่ากองทุนรวมผสมหรือว่า Mixed Fund ค่ะ อันนี้มันจะเป็นการลงทุนทั้งในก้อนของตราสารหนี้เมื่อกี้ แล้วก็จะมีการลงทุนในหุ้นด้วย ทำให้มันมีความเสี่ยงที่หลากหลาย แตกต่างกันออกไปตามสัดส่วนการลงทุนในหุ้นนะคะ โดยที่เราจะลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่เกินกว่า 65% ยิ่งเพิ่มก้อนนี้ยิ่งเท่าไหร่ การลงทุนในหุ้นที่เพิ่มขึ้นแน่นอนว่าความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตามมาแน่นอน มาจนถึงกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดในกองทุนรวมกันนะคะ นั่นก็คือกองทุนรวมหุ้น ตรงนี้ก็คือจะนำเงินจากกองทุนไปลงทุนในหุ้นไม่น้อยกว่า 65% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนนั้นๆ ซึ่งเงินที่ไปลงตรงนี้มันก็จะมีทั้งลงทุนในประเทศลงทุนต่างประเทศ มันก็เลยทำให้มีความเสี่ยงสูงผันผวนสูงตามมาด้วย เมื่อเราลงทุนเราก็ต้องการผลตอบแทนใช่ไหมคะ ผลตอบแทนของกองทุนรวมมีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภท 1 คือมาในรูปแบบของเงินปันผล หากว่ากองนั้นๆมีนโยบายในการจ่ายเงินปันผลนะ ทีนี้แบบที่ 2 ก็คือกำไรส่วนเกินมูลค่าหน่วยลงทุนหรือ capital gain อันเนี้ยเราจะได้ต่อเมื่อเราขายหน่วยลงทุนของเราคืนให้กับบริษัทจัดการการลงทุนที่เราซื้อมาในตอนแรก เช่น ถ้าหากเราลงเงินไป 10,000 บาท เพื่อซื้อกองทุนที่มีมูลค่า 5 บาทต่อหน่วย เราก็จะได้หน่วยลงทุนทั้งหมด 20,000 หน่วยค่ะ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปกองทุนนั้นน่ะก็จะขยับปรับราคาขึ้น สมมุติว่าขึ้นไปจนถึง 7 บาทต่อหน่วยลงทุน เมื่อเราขายหน่วยลงทุนทั้งหมดคืนนี้มันก็จะเหมือนกับว่าได้กำไร 2 บาทต่อหน่วย แล้วก่อนหน้านี้เรามีทั้งหมด 2,000 หน่วย กำไรก็จะคิดได้ตามนี้ค่ะ คือกำไร 2 บาทต่อหน่วยคูณกับ 2,000 หน่วยเมื่อกี้ที่เราได้มา รวมเป็นกำไร 4,000 บาทต่อเงินลงทุนของเราอันเนี้ย 10,000 บาทนั่นเอง ทีนี้มันก็จะมีกองทุนรวมชนิดพิเศษ ชื่อว่า SSF กับ RMF ค่ะ SSF กับ RMF เนี้ยก็จะค่อนข้างเหมือนๆกับกองทุนทั่วไป แต่มีสิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือใช้ลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งนั่นมันก็เลยพ่วงตามมาด้วยกฎข้อบังคับเรื่องระยะการถือครองค่ะ อย่าง SSF เนี้ยเราก็จะต้องถือครองให้ครบก่อน 10 ปีนะถึงจะขายได้ ส่วน RMF ก็คือต้องถือครองให้ครบถึง 55 ปี หมายถึงว่าตัวเราเองอายุเกิน 55 ปีจึงจะสามารถขายได้นะคะ อย่าลืมว่าการลงทุนในกองทุนรวมเนี้ยมันจะไม่ใช่เงินฝาก แม้ว่าเราจะซื้อผ่านธนาคารพาณิชย์ก็ตาม แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าเราจะได้เงินต้นกลับคืนมาไม่ครบเนอะ เพราะว่ามูลค่าของกองทุนรวมเนี้ยมันก็จะมีการปรับขึ้นปรับลงได้ตามมูลค่าของตราสารทางการเงิน หรือทรัพย์สินที่กองทุนเนี้ยเอาไปลงทุนไว้ในแต่ละวันนั่นเอง ผู้ถือหน่วยลงทุนก็เลยอาจจะขาดทุนได้หากมีความจำเป็นต้องขายหน่วยลงทุนในช่วงที่ NAV ปรับลงค่ะแต่เรื่องเงินต้นเนี้ยก็มีข้อยกเว้นนิดหน่อยสำหรับกองทุนรวมบางประเภทที่มีนโยบายในการคุ้มครองเงินต้นด้วยนะคะ ทีนี้ถามว่าซื้อกองทุนได้อย่างไร แน่นอนว่าสามารถซื้อได้ที่ธนาคารทุกที่เลย รวมถึงจะผ่านโบรกเกอร์ต่างๆก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้เกือบทุกแอปของธนาคารเนี่ยอำนวยความสะดวกเรามากขึ้นแล้ว เพราะว่าเราสามารถซื้อกองทุนรวมผ่านแอปธนาคารได้อย่างง่ายดาย ลงทุนได้ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับทุน 5,000 บาทของเราโอ้ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะลงทุนได้ไหม ยิ่งยุคนี้สามารถเปิดพอร์ตได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทด้วย แถมการลงทุนในบางกองนะคะ บางกองก็เริ่มต้นที่ 1 บาท บางกอง 500 บาท บางกอง 1,000 บาท เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องเงินต้นค่ะ แต่ให้กังวลดีกว่าว่ากองที่เราลงไปนั้นน่ะมีโอกาสที่จะเติบโตมากน้อยแค่ไหน มาจนถึงการลงทุนในแบบที่ 4 ออมทองออนไลน์ ทองเป็นวิธีการเก็บเงินรูปแบบหนึ่งที่หลายๆคนก็นิยมค่ะ เก็บทั้งในรูปแบบของทองรูปพรรณ ทองแท่ง และแค่พูดคำว่าทองเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนก็เข้าใจในมูลค่าของมันถูกไหมคะ นอกจากที่ทองจะเป็นเครื่องประดับได้แล้วเนี่ย มันยังเป็นการลงทุนได้อีกด้วย ซึ่งหลายคนคิดว่าการออมทองหรือการลงทุนในทองนั้นไม่ค่อยปลอดภัยหรือเปล่า การที่จะเอาทองมาเก็บไว้ที่บ้านหรือเอาทองมาสวมใส่อาจจะโดนขโมยโดนจี้โดนปล้นอะไรได้หลายอย่าง แต่จริงๆแล้วในโลกปัจจุบันของเราเนี้ยไม่ต้องไปซื้อทองจริงๆมาเก็บไว้ที่บ้านก็ได้ มันมีรูปแบบของการซื้อขายทองออนไลน์เพิ่มเข้ามา ตรงนี้ขั้นต่ำของการซื้อทองออนไลน์อยู่ที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจดูในรายละเอียดลิงก์ที่แปะไว้ให้ได้เลย ทีนี้สมมุติว่าเราลงทุน 5,000 บาท เราก็จะได้ทองคำแท่ง 96.5% มาในรูปแบบของทองออนไลน์ราวๆ 1 สลึงค่ะ แล้วเราจะไปเอาทองมาเก็บไว้จริงๆให้ชื่นใจ หรือว่าจะเก็บออนไลน์ไว้ก่อน เผื่อว่าในอนาคตราคาทองสูงขึ้นก็ไว้เก็งกำไรก็ยังได้ เป็นอีกหนึ่งวิธีการลงทุนที่น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะมาถึงการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะสนใจ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่ชอบความเสี่ยงความตื่นเต้นและคาดหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้น ซึ่ง นั่นก็คือการลงทุนในหุ้นค่ะ การลงทุนในหุ้นเนี้ยเป็นสิ่งที่ฮิตมานานแล้วเนอะเรียกได้ว่าให้อิสรภาพทางการเงินให้กับใครหลาย ๆ คนได้เลย แถมในยุค work from home เงี้ยไม่ต้องเดินทางเราก็มีเวลาที่จะมาศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมขึ้นใช่ไหมคะ สามารถทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำเลย แต่ก่อนอื่นเลย ตลาดหุ้นเนี่ยคือตลาดเก็งกำไรที่หลาย ๆ คนอาจจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปได้เลย ซึ่งเปลี่ยนในที่นี้มี 2 แบบด้วยกัน คือ ถ้าไม่เปลี่ยนไปในทางที่ดีก็เปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง เพราะว่าตลาดเก็งกำไรเนี่ยไม่มีอะไรมาก ถ้าไม่กำไรก็ขาดทุนเท่านั้นเอง ดังนั้นการลงทุนในหุ้นน่ะมันก็มีหลายแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรสั้นๆ การเก็งกำไรระยะกลาง เน้นถือระยะยาวกินปันผลหรือการลงทุนแบบ DCA สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ ที่มีเงินเก็บต่อเดือนแค่หลักพันและไม่ค่อยมีเวลามาดูหน้าจอเท่าไหร่ ก็สามารถลงทุนได้แบบเน้นถือระยะยาวกินปันผล โดยใช้วิธีแบบ DCA ค่ะ คือการหาหุ้นพื้นฐานที่ดีมากๆ อย่างเช่น CPALL PTT แล้วก็เอาเงินนั้นน่ะมาซื้อหุ้นพื้นฐานที่มีปันผล แล้วก็ซื้อทุกๆเดือน เดือนละเท่าๆกัน ไม่ต้องสนใจเลยว่าตอนนี้มันจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เพียงแค่ซื้อทุกเดือนเท่านั้น นี่คือเป็นเรื่องของระเบียบวินัยล้วนๆเลยค่ะ ลองคำนวณเล่นๆดูนะ สมมุติว่าเราเอาเงินใส่ทุกเดือน เดือนละ 5,000 5,000 ผ่านไป 5 ปี เงินต้นเราจะมีอยู่ที่ 300,000 บาท ถ้าด้วยผลตอบแทน 10% เราก็จะมีเงินอยู่ที่ 390,412 บาท และถ้า 10 ปีล่ะ ก็จะอยู่ที่ 1,032,760 บาท โอ้โห เรียกว่าเผลอแป๊บเดียว มีเงินล้านไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย เอาละค่ะ ซึ่งหลักการของ DCA เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้กับทุกการลงทุนเลยนะ ไม่ว่าจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย ถือเป็นวิธีเริ่มต้นที่ง่ายมากๆ และสุดท้ายมาดูสิ่งที่เราไม่ควรพลาดกันในยุคนี้กัน นั่นก็คือคริปโตเคอเรนซีค่ะ คริปโตเคอเรนซีเนี้ยหมายถึงสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทหนึ่งที่สามารถใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าได้ หากผู้ใช้บริการนั้นให้การยอมรับมัน แต่ปัจจุบันคริปโตตัวนี้ยังไม่ใช่เงินที่ธนาคารกลางใดในโลกให้การยอมรับว่ามันสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ โดยคริปโตก็จะถูกเก็บรักษาไว้ในระบบของบล็อกเชนซึ่งควบคุมการเข้าถึงด้วยรหัสคริปโต และเนื่องจากจำนวนที่มีจำกัดในระบบเหรียญใหม่ก็จะเกิดขึ้นจากการขุด ซึ่งเป็นชื่อเรียกของการนำคอมพิวเตอร์ไปใช้ในการตรวจสอบการทำธุรกรรมในระบบบล็อกเชนนั่นเองค่ะ คริปโตที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะคะ เช่น Bitcoin Ethereum ซึ่งราคาของ Bitcoin เนี่ยพีคสุดอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านบาทต่อ1 Bitcoin เลยทีเดียว แน่นอนว่าการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงมากขนาดนี้ย่อมมีความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนที่สูงมากเช่นกัน การลงทุนในคริปโตเนี่ยเลยถือเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมากมากเลยทีเดียวค่ะ ความเสี่ยงของคริปโตเนี้ยมาทั้งในรูปแบบของ 1 ความผันผวนของราคาที่ค่อนข้างสูง หากเทียบกับการลงทุนแบบอื่นๆ อย่าง Bitcoin ที่มีส่วนแบ่งตลาดสูงสุดในเครือคริปโตเนี้ยเคยแสดงปาฏิหาริย์ผลกำไร 20 เด้งภายใน 1 ปีมาแล้ว ในทางตรงกันข้ามนะคะ หากใครเข้าไปลงทุนในจุดยอดดอยก็ขาดทุนได้มากเหมือนกัน ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่น่ากลัวยิ่งกว่าความผันผวนของราคาอีกเนี่ยคือการที่เราจะถูกเอาเปรียบจากคนที่มีเจตนาไม่สุจริต หรือเรียกบ้านๆว่าสารพัดการโกงที่แปะป้ายมากับการลงทุนคริปโตนั่นแหละกรณีดังๆนะคะ อย่างเช่น การใช้คำว่าคริปโตมาเป็นเครื่องบังหน้าของขบวนการแชร์ลูกโซ่ หลอกให้คนเอาเงินมาลงทุน แล้วก่อนที่เขาจะหนีหายไปพร้อมกับเงินลงทุนก้อนโตนั้นเลย มีคดีไลฟ์โค้ชด้านคริปโตที่ถูกจับอยู่ค่ะ ข่าวตอนนั้นคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งตลาดมืดถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับในประเทศไทย เดือนกุมภาพันธ์ปี 2018 ค่ะ ชื่อนายเซอร์เก้เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Infult ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรก่ออาชญากรรมไซเบอร์เนอะเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะก็ยึดเหรียญบิตคอยน์ไปได้กว่า 100,000 บิตคอยน์เลยทีเดียว ส่วนเคสอื่นๆนะคะ อย่าง OneCoin ที่ผู้ร่วมก่อตั้งอย่างเซบาสเตียนกรีนวูดก็พยายามหลบหนีจากประเทศไทยเหมือนกัน ก่อนที่จะถูกจับแล้วส่งกลับประเทศไปเรียบร้อย ดังนั้นถ้าเราคิดจะมาสายนี้กันจริงๆ แล้วก็ต้องเลือกกันอย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะความเสี่ยงมันสูงมากจริงๆในหลายๆด้านเลยเอาละค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสินทรัพย์ที่เพื่อนๆสามารถลงทุนได้จริงๆ แม้ว่าจะมีเงินน้อยกว่า 5,000 บาทก็ตาม สำหรับใครที่ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน aomMONEY Class กันด้วยนะคะสำหรับ EP หน้าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องอะไรนั้น ฝากเพื่อนๆติดตามในเทปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ